เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารจอมขมังเวททั้งหลาย จอมอาคมทั้งหลายลองของลองวิชาทั้งหลายพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรตฤาษีดาบสนะแล้วก็ ฆราวาสเองก็ตามที นะหรือว่า ภูตผีปีศาจโหงพรายทั้งหลายจิตญาณทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลายนะเหล่าอสูรทั้งหลาย นะที่เป็นบริวารแห่งภาคมืดภาคมารทั้งหมดสิ้น นะ กรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในธรรม นะการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของทุกๆหมู่เหล่าชั้นภูมิ กรรมใดๆก็ตามที่ใช้ตบะฌานญาณทั้งหลาย ในการสะกดกดข่มเอาจิตวิญญาณคนตายนะหรือว่าจิตวิญญาณทั้งหลาย เอาไว้ใช้งานเป็นบริวารเอาไว้สอดแนมก็ตาม นะเอาไว้ส่งไปกลั่นแกล้งรังแกหลอกหลอน หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามหรือไปทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารหมู่หนึ่งเหล่าใดดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามที นะหรือว่าการสะกดกดข่มด้วยตบะฌานญาณเพื่อดูดพลังชีวิต ดูดพลังบารมีนะดูดพลังอธิวสนาบารมีทั้งหลายเอาไปใช้ในทางที่ผิด นะในการสนองตัวเองก็ตามนะแล้วว่าก่อให้เกิดความลุ่มหลงมัวเมานะต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในสังวัฏก็ตาม นะหรือว่าใช้คัดง้างกับพระธรรมกับองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งมวลก็ตามทีนะแล้วกรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถี นะญาณรู้ญาณเห็นทั้งหลายนะในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ นะไปหลอกลวงนะผู้อื่นทั้งหลายในนิมิต นะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในพระธรรม ก่อให้เกิดความหลงศรัทธามิจฉาศรัทธาทั้งหลายนะต่อเหล่าผู้คนทั้งหมดทั้งสิ้น นะ ก่อให้เกิดความหลงสำคัญตัวสำคัญตน นะจนกลายเป็นโอหังอหังการนะหรือว่าการใช้ญาณวิถีเข้าไปแทรกซ้อนแทรกแซงผู้คนทั้งหลาย เพื่อสร้างเรื่องสร้างราวสร้างข่าวลือข่าวลวง นะสร้าง ความเข้าใจผิด นะติฉินนินทาทั้งหลายด่าทอทั้งหลายนะจนกลายเป็นการโหมกระพือนะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นสู่สังวัฏโดยรวม นะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียเสียหายต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ จนกลายเป็นสิ่งปิดบังวัฒนธรรมนะต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในที่สุด นะหรือว่ากรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ คอยกลั่นแกล้งรังแกนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายทรัพย์สินเงินทอง นะกิจการงานการเป็นการอยู่ทั้งหลายการใช้ชีวิตความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ตามในที่ทำงานก็ตามหรือต่อหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม นะจนก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะการที่ใช้สิ่งเหล่านี้ในการขัดขวางกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายนะต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ได้เคยใช้ นะ วาจาในการพร่ำบ่นกลด่าทอ นะสาปแช่งทั้งหลายผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร นะใช้คำสาปแช่งทั้งหลายต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ ทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ สิ่งใดก็ตามที่ได้ เคยให้ นะ บารมีของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร ให้กับ ผู้โปรดทั้งหลายก็ตามผู้คนทั้งหลายก็ตามนะ จนกลายเป็นสัญญาปีศาจนะทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามของทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณ นะจนกลายเป็นหนี้เวรหนี้กรรมต้องมาชดเชยชดใช้กับเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นะแล้วก็ ทุกกรณีกรรมทุกเหตุกรรมลักษณะกรรมนะที่เอ่ยถึงแล้วก็ดียังไม่เอ่ยถึงก็ดี ให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน นะกลายเป็นความบีบคั้นกดดันทนได้ยากทั้งหลายกลายเป็นความวิปริตวิปลาส ในจิตในใจกลายเป็น ความติดข้อง นะความคุ้มคลั่งความฟั่นเฟือนในจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้นต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามนะที่เคยใช้ บารมีตัวเองนะที่วาสนาบารมีทั้งหลายนะ ไปเผยแพร่ ในสิ่งที่ไม่ตรงเนื้อหา ก่อให้เกิดกลายเป็นเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เผยแพร่มิจฉาทิฏฐิสู่ผู้คนทั้งหลายต่อสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะ ย้อนกลับตีกลับสะกดกลับกักขังเป็นพันธนาการในตัวมันเองทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ ภาคหยาบทั้งหลายนะที่ได้ บารมีหลักภาคมืดภาคมารนำไปใช้นะเพื่อสนองตนเองก็ตาม นะหรือว่า ได้อธิษฐานขอร้องขอไว้ก็ตามเพื่อเอาไปสนองตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าริ้วล้อทั้งหลายนะที่คอยเป็นมือเป็นไม้ให้เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ก็ให้วิบากทั้งหมดทั้งมวลนั้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองในการเป็นการอยู่ นะในการ ใช้ชีวิตนะในการทำงานทั้งหลาย นะใน กิจต่างๆที่ทำเพื่อสนองภาคมืดภาคมารหรือเพื่อตนเองก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคา นะจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารอีกต่อไป ให้กลายเป็นความวิปริตวิปลาสสติฟั่นเฟือนในจิตในใจกลายเป็นความเจ็บป่วย นะรักษาไม่หายนะทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ สิ่งใดก็ตามที่เคยทำตัวเป็นหอกข้างแคร่นะ สร้างปัญหาสร้างเรื่องสร้างราวให้องค์มหาบารมีให้พระศาสนาก็ตาม นะหรือใช้วาจาในการด่าทอในการแอบนินทาทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะต่อหมู่เหล่าอื่น นะให้หมู่เหล่าอื่นได้เข้าใจองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ในทางเสื่อมเสียทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นย้อนกลับสะท้อนกลับเข้าตัวเองนะกลายเป็นพัฒนาการจองจำ กลายเป็นความทุกข์ทรมานทั้งกายวาจาใจทั้งหลายนะกลายเป็นความฟั่นเฟือนในจิตในใจทั้งหมดทั้งสิ้น นะนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ได้ดูดพลังชีวิตนะบารมีอธิวสนาบารมีจากภาคส่วนอื่นนะหรือว่าสิ่งที่เคยให้นะบารมีแห่งตนของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารต่อภาคส่วนอื่นก็ตามในลักษณะของสัญญาปีศาจ นะก็ให้ สูญสลายคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป นะให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปจน นับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส